โพสต์ยังไงให้ได้เคสอ่าโพสต์ยังไงให้ได้เคส นะครับการโพสต์หมายถึงการที่เราใช้โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือว่า ไอ จี นะครับมีสักกี่ท่านครับในที่นี้นะฮะที่วันนี้เราได้เริ่มทำการตลาดธุรกิจ Amway ผ่านทางออนไลน์แล้วบ้างนะครับผ่านทางการโพสต์แล้วบ้างกดพิมพ์เลขสองให้ผมหน่อยมีไหมใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับพิมพ์เลขหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าทุกวันนี้เราจะมีโซเชียลมีเดียนะครับการแบบโอ้หลากหลายแพลตฟอร์มมากเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ YouTube Facebook ไอ จี มี X นะครับมีโอ้ Lemon นะครับมีเยอะแยะนะครับแต่ก็พื้นฐานนะฮะผมว่า ไอ จี กับ Facebook เนี่ยก็เป็นพื้นฐานนะครับที่หลายๆคนก็อาจจะแบบเออใช้กันอยู่แล้วเนาะหัวข้อวันนี้นะครับโพสต์ยังไงให้ได้เคสเนี่ยมันก็สำคัญกับพวกเราแหละตรงที่ว่าจริงๆในปัจจุบันเนี่ยนะการทำธุรกิจ Amway เนี่ยมันก็มีความหลากหลายนะครับมีความง่ายในการทำธุรกิจมากขึ้นเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะครับย้อนกลับไปสักเจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับเราก็ทำธุรกิจเนี่ยก็เติบโตนะครับในขณะเดียวกันที่เราก็ทำเน้นแต่ในเรื่องของการทำออฟไลน์นะครับอย่างเดียวแต่ว่าหลังๆมานะครับไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนเนาะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมันมากขึ้นนะครับการทำออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจเรามันเติบโตได้ง่ายนะครับเราสามารถที่จะประหยัดแรงประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินนะครับคราวนี้การทำแบบออฟไลน์ที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายความว่าเราเปิดเรื่องนะครับแล้วก็นัดหมายผู้คนเนี่ยจากการเจอตัวกันนะครับอันนี้ก็คือการทำแบบออฟไลน์นะครับคราวนี้เราจะไปนัดเจอกันไปนัดคุยกันจริงๆเนี่ยอาจจะไปนัดออนไลน์อะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากออฟไลน์อันนี้คือความหมายของการทำออฟไลน์นะครับการทำออนไลน์ก็คือเราสร้างภาพจำนะครับของเราขึ้นมาบนช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับหลักๆผมจะพูดถึงเรื่องของ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะจากการที่เราสร้างภาพจำจากการที่เราโพสต์นะครับจากการที่เราสร้างโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเขาเปิดใจกับเรานะครับเปิดใจกับ Product หรือว่าเปิดใจกับข้อมูลที่เราให้สุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะนัดเขานะครับคุยเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องสินค้าก็ตามนะครับก็ออฟไลน์เนี่ยกับออนไลน์มันก็จะมีเป็นข้อดีข้อด้อยแล้วกันนะครับอย่างเช่นออฟไลน์เนี่ยมันก็ทำให้เราเจอตลาดที่คุ้นเคยนะครับมากกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจมากกว่านะครับแต่ว่าตลาดมันอาจจะไปได้ไม่กว้างเท่ากับออนไลน์ใช่ไหมคือออนไลน์เนี่ยเราก็จะเจอผู้คนที่แบบมากนะครับเยอะๆเลยนะครับเป็นตลาดใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือแล้วทำอะไรดีนะครับผมก็จะแนะนำว่าก็ทำทั้งคู่นะครับออฟไลน์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนี้น่าจะทำได้สะดวกกว่าเพราะว่าเราเริ่มต้นจากตลาดที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะขยายธุรกิจให้มันใหญ่นะฮะเราก็ต้องทำออนไลน์วันใดวันหนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทำไมไม่ทำออนไลน์ในวันแรกเลยล่ะคำตอบก็คือว่าเพราะว่าการทำออนไลน์ในวันแรกๆเนี่ยการสร้างตัวตนมันใช้เวลานะครับมันไม่เหมือนการทำออฟไลน์ที่แบบเออเราเจอคนนะคนที่เราเคยรู้จักนะเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้เลยแต่ออนไลน์หนึ่งคือมันต้องต้องใช้เวลาในการสร้างตัวตนสองคือมันอาจจะต้องใช้ ทักษะที่เบื้องต้นเราอาจจะยังไม่มีเราจะต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อนนะครับคราวนี้เรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็มีหลายหัวข้อเลยแต่วันนี้ผมคัดเอาเน้นๆเฉพาะเรื่องวิธีการโพสต์แล้วกันนะครับเราเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องด้วยกันนะครับวิธีการโพสต์ให้ได้เนื้องานนะได้เนื้องานจะได้ทำงานใช่ไหมแต่ว่าการได้ทำงานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จเพราะว่าการทำก็มีสำเร็จกับไม่สำเร็จแต่แน่นอนถ้าเนื้องานเราเยอะนะครับค่าเฉลี่ยมันก็จะเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราสำเร็จมากขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือว่าการจะเกิดเคสได้จากการทำออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การโพสต์อย่างเดียวมันจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาด้วยนะคือวันนี้เรามาโฟกัสเรื่องการโพสต์เนี่ยการโพสต์มันเป็นมันเป็นเรื่องหลักแหละแต่มันไม่ใช่ว่าแค่ทำเรื่องการโพสต์อย่างเดียวแล้วจะทำให้เราได้เคสแบบเอ่อเยอะนะฮะเราต้องทำอย่างอื่นไปด้วยยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมติว่าเราทำบะหมี่ขายนะครับและจุดขายของเราเนี่ยคือเราทำเส้นที่อร่อยมากเลยเราทำเส้นได้อร่อยมากเลยคำถามคือเวลาเราขายบะหมี่เนี่ยเราจะขายแต่เส้นไหมครับคือใครมาร้านเราเนี่ยนะครับก็หมูแดงไม่มีหมูกรอบไม่มีน้ำซุปไม่มีนะครับ <laughs> มีแต่เส้นผักก็ไม่มีเราจะขายอย่างนั้นไหมครับไม่ใช่ไหมคือถึงแม้ว่าเราจะทำเส้นที่ได้อร่อยมากเหนียวนุ่มอะไรบ้างก็ตามแต่มันจะต้องมีองค์ประกอบอื่นเพื่อทำให้อาหารชามนั้นบะหมี่ชามนั้นเนี่ยมันมันได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับเหมือนกันครับถึงแม้ว่าเราจะสามารถทำการโพสต์ได้ดีมากๆเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะโพสต์อย่างเดียวแล้วมันจะได้เนื้องานนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนนะมันจะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับซึ่งถัดมาเนี่ยนะครับในข้อที่สองอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ผมมักจะพูดกับพวกเราเสมออยู่แล้วว่าหากว่าเราต้องการทำออนไลน์เราต้องจำ keyword คำนี้ให้ดีครับ C L A P clap หรือที่แปลว่าตบมือนะครับให้จำง่ายๆนะว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องตบมือต้องตื่นเต้นใช่ไหมครับเพราะเราจะสามารถส่งต่อความเชื่อมั่นนะครับส่งต่อให้กับ downline เราได้คราวนี้มัน C L A P มันตบมือแล้วเราจะเกี่ยวอะไรกับการโพสต์ความหมายคืออย่างนี้ครับตัว C เนี่ยหมายถึงการคอมเมนต์นะครับไม่ใช่แค่การโพสต์อย่างเดียวแต่เราต้องไปคอมเมนต์คนอื่นด้วยนะครับเพราะการคอมเมนต์คนอื่นนะครับการคอมเมนต์โพสต์ของเขาเนี่ยมันจะทำให้อันที่หนึ่งก็คือเพื่อนรู้สึกว่าเรามีความเป็นกันเองมากขึ้นเราเข้าถึงได้ง่ายสมมติว่าเราเป็นคนที่ไม่คอมเมนต์ใครเลยเนี่ยนะเพื่อนก็จะเป็นไงครับรู้สึกว่าเออถ้าเขาทักเรามาเราจะหยิ่งไหมเราจะตอบเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือไม่แน่นะครับเขาอาจจะไม่เคยเห็นเราเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่เคยไปคอมเมนต์เขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือตัว C ตัวแรกคือคือคือการคอมเมนต์นะครับตัว L การกดไลค์หรือว่าการกด love นะครับการคอมเมนต์คนที่อยู่บนโลกออนไลน์บางทีถ้าเรากับเขาเพิ่งเป็นเพื่อนกันเพิ่งรับ add กันใหม่ๆเลยแล้วเราไปคอมเมนต์รูปเขานะครับมันอาจจะดูแบบแปลกไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น step ก่อนที่เราจะคอมเมนต์สำหรับคนที่ไม่ได้มีสายสัมพันธ์ที่ดีอะไรมากเนี่ยเพิ่ง add กันเป็นเพื่อนก็คือเราจะต้องกดไลค์ก่อนกด love ก่อนดูว่าเขาเนี่ยมากดไลค์เราตอบไหมนะครับดูปฏิสัมพันธ์กันก่อนแน่นอนว่าถ้าเป็นกรณีของคนที่เราสนิทกันนะครับเราก็อาจจะเริ่มจากการคอมเมนต์ได้เลยครับตัว A นะครับก็คือการ add เพื่อนการ follow คนอื่นเพิ่มนะครับตลาดที่เรามีต่อให้เป็นออนไลน์ก็ตามแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ add คนอื่นเพิ่มเราไม่ follow คนอื่นเพิ่มมันก็จะเป็นตลาดที่ถูกจำกัดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราพยายามเพิ่มนะครับขยายตลาดเราโดยการที่ add คนอื่นเพิ่มอันนี้ผมพูดโฟกัสที่ ไอ จี และ Facebook นะนะครับก็เวลาที่จะ add เพิ่มเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนที่เราจะไป add เนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพที่พอจะทำธุรกิจไหมนะครับยกตัวอย่างเช่น ไม่ใช่อายุแบบ สิบสาม สิบสี่ เขายังทำสมัครทำธุรกิจไม่ได้ใช่ไหมครับคือถ้าจะให้ดีก็เป็นไงคนที่อยู่ในช่วงการสร้างตัวเนาะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับคนที่ดูแล้วไม่ได้โพสอะไรที่มัน toxic มากนะครับหรือถ้าเราอยากจะทำการตลาดกับเรื่องลดน้ำหนักก็ควรจะดูเป็นคนที่รักสุขภาพหรือว่ากำลังเป็นคนที่แบบมีเจ้าเนื้อนิดนึงอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัว P นะครับตัวสุดท้ายก็คือโพสคือถ้าเราโพสอย่างเดียวอ่ะมันเหมือนกับเรากำลังเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องจักรเป็น เอ ไอ นะครับทุกคนนึกภาพนะฮะสถานการณ์ที่เราโทรหาบริษัทอะไรก็แล้วแต่สมมติเป็นการโทรหาบริการหลังการขายบริษัท แอมเวย์ ก็ได้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้คุยกับ call center ที่เป็นคนแต่มันคือระบบตอบรับอัตโนมัติตลอดเวลาเรารู้สึกยังไงครับเราก็รู้สึกว่ามันแห้งแล้งเกินไปเนาะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเข้าใจเราไหมใช่ไหมครับเช่นเดียวกันนะครับเรารู้ไหมครับว่าโพสต์ที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยเนี่ยบน Facebook บน ไอ จี อะไรพวกนี้ก็คือโพสต์ที่มีลักษณะของการที่เราไม่มีปฏิสัมพันธ์หรือ Account ของเราเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเพราะฉะนั้นสิ่งที่แพลตฟอร์มต่างๆเขาพยายามให้เราทำไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาพยายามให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนเรื่องนี้ทำไมถึงสำคัญบริษัทเหล่านี้แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านล้านบาทเขาจะทำอะไรสักทีนึงเนี่ยเขาจะปรับแต่งอัลกอริทึมเนี่ยนะครับมันไม่ได้มามั่วๆอยู่แล้วเขาจะต้องมี database ขนาดใหญ่ไว้คอยวิเคราะห์ว่าลูกค้าหรือคนที่เข้ามาเสพคอนเทนต์เขาเนี่ยเขาชอบแบบไหนเพราะด้วยความที่เราเป็นสัตว์สังคมนะมนุษย์เราเนี่ยนะครับเราต้องการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะบอกว่าฉัน introvert แต่เอาเข้าจริงอ่ะจริงๆแล้วถ้าคุณจะทำงานกับใครครับคุณจะซื้อสินค้ากับใครคุณก็ต้องการคุยกับคนอยู่ดีเชื่อผมนะมันมีคำคำพูดหนึ่งดีมากเลยนะครับอยากรวยต้องคุยกับคนอยากจนไม่ต้องคุยกับใครข้อสองผ่านไปนะครับข้อที่สามนะครับอันนี้ก็สำคัญมากนะครับวันนี้เรากำลังมาทำธุรกิจการทำธุรกิจของเราเนี่ยมันก็ควรที่จะทำให้ลูกค้าหรือคนที่เป็นผู้มุ่งหวังหรือเราเรียกว่า prospect เขาสามารถเข้าถึงเราได้ง่ายๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังใช้บัญชี Facebook หรือ ไอ จี อยู่เนี่ยเราก็ควรที่จะเซตหรือตั้งค่าบัญชีของเราให้เป็นแบบสาธารณะใช่ไหมครับไม่ใช่แบบว่าโอ้ฉันอยากทำธุรกิจนะแต่ฉันปิดเป็นบัญชีแบบเขาเรียกอะไรนะคือไม่ได้เปิดบัญชีสาธารณะโอเคเราอาจจะกลัวนะครับว่าแบบเออกลัวคนเอารูปไปใช้กลัวคนเอา account เราไปแอบอ้างแต่เชื่อผมไหมครับประสบการณ์ตรงเลยนะปูเนี่ยภรรยาผมเนี่ยนะครับช่วงก่อนหน้าที่เราจะไปทำออนไลน์กันจริงจังเนี่ยก็ปิดนะครับคือไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะจนแล้วจนรอดก็มีคนเอารูปของเธอไปใช้อยู่ดีคือคนที่มันจะคิดคดโกงอะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะออกกฎหมายยังไงคุณจะบอกว่าโอเคโกงแล้วโดนเข้าคุกนะนะครับหลอกคนอื่นไม่ดีนะสุดท้ายเขาก็จะหาวิธีการทำได้อยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจอะครับว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคนที่เขาจะทำไม่ดีกับเราอะเขาก็ทำอยู่ดีอย่าไปกลัวนะครับมากจนเกินไปการเปิดบัญชีสาธารณะนะครับใครๆก็ทำกันยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณเห็น influ ไหม influ ดังๆนะครับดารงดาราต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเช็คดูก่อนนะครับเช็คดูตัวเองเช็คดู downline นะครับว่า ไอ จี ของเรา Facebook ของเราเนี่ยตั้งค่าเป็นบัญชีสาธารณะหรือยังยิ่งไปกว่านั้นใน Facebook นะครับเวลาเราโพสต์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยตามรูปในนี้นะครับคุณเช็คดูหน่อยซิว่าคุณได้กดตั้งค่าโพสต์แบบให้ทุกคนเห็นไหมหรือแค่เฉพาะเพื่อนคราวนี้วันนี้ถ้าถ้าคุณยังรู้สึกแบบว่าแปลกๆรู้สึกแบบไม่กล้าผมต้องถามคุณกลับอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงแล้วคุณกำลังอยากจะทำธุรกิจนี้เพื่อสร้างชีวิตนะครับโดยการใช้ออนไลน์หรือคุณ กำลังแค่ใช้ออนไลน์ในการทำงานอดิเรกคือวันนี้มันต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันไงว่าโอเคถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าการจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ได้ง่ายมันมีบางอย่างที่มันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นและบางอย่างที่มันต้องแลกถูกไหมครับก็บางอย่างที่มันต้องปรับตัวก็ก็นี่ไงครับนะครับเพราะฉะนั้นเช็คอันนี้ด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราโพสต์ครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับบางทีโพสต์เราดีมากเลยแต่แทนที่โพสต์นี้จะเข้าถึงคนจำนวนหมื่นคนมันกลับเข้าถึงคนแค่ห้าคนสิบคนยี่สิบคนก็แปลว่าเราทำงานครั้งเดียวเราไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เพราะมันเป็นการทำงานครั้งเดียวแล้วมันก็ได้แค่นิดเดียวแต่เราทำงานครั้งเดียวเนี่ยนะครับให้มันได้เยอะๆไปเลยไม่ดีกว่าหรอใช่ไหมข้อที่สี่นะครับเวลาที่เราโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับพาดหัวหรือประโยคแรกสำคัญมากๆนะครับพาดหัวหรือประโยคแรกสำคัญมากๆเพราะถ้าไม่สำคัญเนี่ย magazine ต่างๆนะครับหนังสือพิมพ์ทำไมจะต้องมีพาดหัวด้วยใช่ไหมครับเอ่อเว็บไซต์ต่างๆเว็บสนุก ดอท คอม เว็บโน่นนี่นั่นนะครับทำไมต้องมีพาดหัวด้วยก่อนที่เราจะเข้าไปอ่านข่าวข้างในเนี่ยนะฮะมีพาดหัวที่มันสามารถเกี่ยวหรือสามารถทำให้เราเนี่ยโดนตก <laughs> ใช่ไหมเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไอเดียของการทำพาดหัวที่ดีมาสี่ข้อนะครับหนึ่งก็คือพาดหัวที่เล่นกับความกลัวของคนตัวอย่างเช่นสี่สัญญาณต่อไปนี้ที่บอกว่าคุณกำลังจะเป็นโรคไตอ่านะครับสองครับทำแบบนี้อนาคตอาจคว้าแต่ความล้มเหลวคนก็จะอยากรู้ว่าทำแบบไหนวะใช่ไหมคือมันเล่นกับความกลัวสร้างความสงสัยนะครับสามถ้าไม่อยากดูแก่ต้องหยุดพฤติกรรมสามข้อนี้อ่านี่เป็นไอเดียนะครับเรื่องอันที่หนึ่งก็คือเล่นกับความกลัวคือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ไม่เขียนพาดหัวสมมติว่าเมื่อกี้น้องแพรนะฮะโอ้น้องแพรนี่เป็นไงครับดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับเสียงก็เพราะใช่ไหมแล้วโอ้เรียนก็เก่งนะครับโอ้ทำหลายๆอย่างดีให้ข้อมูลก็ดีนะครับคือถ้าเราเอาข้อมูลที่น้องแพรพูดมาเมื่อกี้นะครับไปเขียนเป็นโพสต์เกี่ยวกับโปรตีนแล้วมาถึงปุ๊บเราก็ไล่เลยโปรตีนสำคัญสำหรับร่างกายยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือถ้าเราใช้พาดหัวว่าโปรตีนสำหรับสำคัญสำหรับร่างกายยังไงผมคิดว่าน้อยคนมากที่จะคลิกเข้ามาอ่านที่คือเขาอ่านแค่บรรทัดแรกแล้วเขาก็ปัดผ่านไปแล้วมันไม่ได้มีเทคนิคที่จะตกคนได้คุณอย่าลืมนะถ้าคุณอยู่ในเลเวลที่มันมาตรฐานแบบทั่วๆไปสมมติเต็มสิบคะแนนคุณได้แค่เลเวลห้าคะแนนอย่างเงี้ยคนอื่นๆที่เขาทำได้แปดคะแนนเก้าคะแนนเขาก็ทำให้คนเข้าไปอ่านโพสต์เขาได้ไงเพราะถ้าเราแบบโพสต์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับเอ่อพูดง่ายๆเราไม่เป็นมืออาชีพเราจะไม่สามารถขึ้นที่สูงได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแอมเวย์คนจะประสบความสำเร็จสูงได้เนี่ยมันจะต้องมีการใส่รายละเอียดลงไปมีความเป็นมืออาชีพลงไปสองเป็นโพสต์นะครับที่ทำให้เกิดความสงสัยนะมนุษย์เราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ที่สงสัยนะครับยกตัวอย่างนะครับพาดหัวอย่างเช่นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินน้ำอัดลมวันละหนึ่งกระป๋องนี่นะครับหรือสรุปแมวฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม <laughs> น่าสงสัยไหมคือบางบางเรื่องบางเรื่องมันอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตที่ดีขึ้นอะไรขนาดนั้นนะแต่มันพอมันทำให้คนสงสัยเนี่ยเออว่ะแมวนะฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเนี่ยหรือแบบถ้ามดตัวเบาๆน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งขีดเนี่ยตกจากที่สูง หนึ่งพัน เมตร หนึ่งพัน ฟุตจะตายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้คนสงสัยนะครับอ่ะแล้วก็ประเภทที่สามนะครับให้เราเอาตัวเลขมาใส่ตัวเลขมาใส่เช่นห้าวิธีในการเปลี่ยนคุณเป็นคนกล้าในทันทีทำแบบนี้ห้านาทีสุขภาพจิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับมีคำว่าห้านาทีมีคำว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ checklist เจ็ด เจ็ดข้อว่าคุณเหมาะจะเป็น ซี อี โอ อ่านะครับเอาตัวเลขมาใส่แล้วก็สี่นะครับนำเสนอประโยชน์ที่คนฟังจะได้รับแบบเต็มที่นะครับตัวอย่างเช่นเคล็ดลับทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์จากการพูดอ่านะครับหรือไม่อยากกินจุบจิบลองเทคนิคนี้รู้เรื่องเลยนะครับหรือแนะนำหนังสือสามเล่มที่ทำให้การเงินดีขึ้นทันทีผมเข้าใจนะว่าพอเวลาเราฟังไอเดียอย่างเงี้ยมันอาจจะปะติดปะต่อกันไม่ได้แต่ว่า ลองไปศึกษาเพิ่มดูนะครับเรื่องการเขียนพาดหัวข้อมูลลอยเยอะอยู่ตามอินเทอร์เน็ตครับแค่เราพิมพ์เข้าไปนะฮะวันนี้อาจจะเป็นเหมือน guideline นะครับมาทำให้เราแบบว่าเออรู้ว่าเราจะต้องไปศึกษาเรื่องไหนนะครับแต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณได้ยินจริงๆนะฮะคุณก็จะสามารถเอาไปใช้ได้เลยเช่นกันสำคัญกว่าการเรียนรู้ก็คือการเอาไปใช้บ่อยๆไม่มีใครว่ายน้ำเป็นและเก่งจากการอ่านหนังสือว่ายน้ำแต่ทุกคนที่ว่ายน้ำเป็นและเก่งล้วนแล้วแต่ทำได้จากการกระโดดลงสระนะครับมันต้องทำบ่อยๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราโพสต์แล้วไม่ค่อยได้ผลเพราะเราไม่ได้ทำ สามสี่ ข้อนี้หรือเปล่านะฮะหรือโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการใช้พาดหัวข้อที่ห้านะครับโพสต์ของเรานะครับเป็นโพสต์ที่อ่านยากไหมนะครับอย่างเช่นตัวพาดหัวเมื่อกี้มันควรจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นแค่ประโยคเดียวสั้นๆใช่ไหมไม่ได้ยาวเป็นพืดแบบติดกันสักยี่สิบ สามสิบคำไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันอยู่ประมาณสักแปดถึงสิบสองคำอะไรประมาณนี้นะครับก็ตัวอย่างการจัดเรียงโพสต์ให้อ่านง่ายนะครับเราควรจะแบ่งย่อหน้าไหมทุกๆ สองสาม บรรทัดควรจะต้องมีเว้นวรรคไหมถ้าเป็นใน Facebook กับ ไอ จี เนาะควรจะเว้นวรรคอาจจะเป็นวรรคด้วยจุดหรือวรรคก็วรรคไปเลยนะครับแก้เลี่ยนให้โพสต์อ่านง่ายด้วยการใส่ emoticon หรืออีโมจิไหมหน้ายิ้มหน้าร้องไห้ลูกไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ใช้สัญลักษณ์นะครับที่เป็น bullet point หรือเป็นข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่นะครับเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยจับประเด็นได้ง่ายจัดเรียงโพสต์ให้อ่านง่ายเพราะถ้าโพสต์อ่านยากเราเห็นเขาโพสต์โพสต์หนึ่งมันติดกันเป็นพืดเป็นไงเราก็สไลด์ผ่านแล้วใช่ไหมคือเราจะต้องมี mindset ที่เข้าใจว่าคนเนี่ยในปัจจุบันนะครับไม่ได้มีสมาธิที่จะจดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้ง่ายขนาดนั้นนะเราเห็นโฆษณาเราปัดทิ้งละข้อหกนะครับทำให้ผู้คนมีส่วนร่วมด้วยหลายๆครั้งการโพสต์ของเราเราชอบโพสต์แบบเป็นไซบอร์กเป็น เอ ไอ อะแต่การโพสต์ให้ผู้คนมีส่วนร่วมคืออะไรครับอย่างเช่นห้อยท้ายในแคปชั่นว่าสมมตินะเราโพสต์รูปไปกินส้มตำร้านนี้มาอร่อยมากเลยโน่นนี่นั่นเราอาจจะถามเพื่อนว่าแล้วเพื่อนๆชอบกินส้มตำกันร้านไหนป้ายยาหน่อยนะครับหรือเราบอกว่าวันนี้ไปสอบใบขับขี่มาแล้วแบบสอบผ่านเพราะอะไรไม่ผ่านเพราะอะไรเจอคนไม่ค่อยดีนะครับใครเคยเจอคนแบบนี้บ้างนะมันต้องแบบมีแบบทำให้เขามีส่วนร่วมใช่ไหมพอเวลาคนมีส่วนร่วมมันเกิดอะไรขึ้นครับระบบของ Facebook และ ไอ จี พอเวลามีคนมาคอมเมนต์เยอะๆมันก็ยิ่งดันใช่ไหมโพสต์ของเรามากขึ้น เจ็ด แนะนำว่าถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราเริ่มต้นจากการโพสต์เป็นรูปบวกกับแคปชั่นแต่ถึงจุดหนึ่งนะฮะผมแนะนำว่าเราจะต้องทำคลิปวิดีโอสั้นออกมาอันนี้อาจจะเป็นจุดที่เราจะทำออฟเราจะเน้นออฟไลน์ก็ได้ถ้าเราทำออฟไลน์แล้วเรารุ่งแล้วเราทำได้เราทำเลยนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนมาทำออนไลน์ผมก็อยากจะแนะนำว่าโอเคถ้าคุณอยากจะโฟกัสออนไลน์ด้วยเนี่ยคุณจะเข้าถึงคนได้มากขึ้นจากการทำคลิปสั้นนะครับแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือ YouTube เนี่ยนะครับคุณสังเกตดูนะคือ TikTok เนี่ยมันมาดังสุดอยู่แล้วล่ะแต่มันดังเพราะอะไรเพราะคลิปสั้นใช่ป่ะเพราะอะไรครับเพราะสมาธิของคนเนี่ยความสนใจของมนุษย์เนี่ยมันสั้นลงมันน้อยลงนะครับคราวนี้เอาบ้างครับ ไอ จี กับ Facebook ก็มี Reel ใช่ไหมไม่เกิน เก้าสิบ วิไม่เกิน หกสิบ วิ YouTube ก็มีใช่ไหมครับก็เพิ่งมี YouTube Shorts ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสมันไปทางนี้คุณลองสังเกตดูนะเวลาคุณโพสอะไรก็ตามนะครับที่เป็นคลิปสั้นเนี่ยคนจะเข้าถึงได้เยอะมากเลยสังเกตจากยอดวิวอ่ะไม่ใช่ยอดกดไลค์นะยอดวิวแล้วผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าไหนๆคุณทำคลิปสั้นแล้วอะคุณลงแม่งทุกแพลตฟอร์มเลยทำคลิปสั้นออกมาใช่ไหมผมจะแนะนำว่าคุณลงคลิปสั้นใน TikTok ก่อนเพราะ เอ ไอ TikTok เป็นอะไรที่ฉลาดมาก พอคุณลงคลิปสั้นใน YouTube ก่อนใน Facebook ก่อน ผมเคยลองนะ มันจะคิดว่ามันเหมือน เอ ไอ มันจะไปหาครับว่าเอ๊ะมันคลิปเนี้ยมันเคยปรากฏที่แพลตฟอร์มไหนมาก่อนไหม แล้วมันจะตีว่าเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพพอไปก๊อปคนอื่นมาอ่ะโอเค แต่เรารู้แล้วนี่ว่ามันมี TikTok แพลตฟอร์มเดียวที่มันคิดอย่างนี้ อันอื่นผมยังไม่เคยเจอนะครับ ก็ลองใน TikTok คุณอาจจะบอกว่า TikTok หรอตลาดไม่ค่อยดีหรือเปล่า ฟังดีๆนะ แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมี use case มันมีวิธีการใช้งานของมันเนี่ย TikTok กับ YouTube เนี่ยมันแทบจะเป็น search engine แล้วอะคือเวลาคนต้องการหาข้อมูล ถ้าคุณทำข้อมูลเกี่ยวกับลดน้ำหนักเนี่ยคนไม่มาหาข้อมูลลดน้ำหนักใน Facebook ใน ไอ จี หรอกมีมีแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะ ไม่รู้นะผมตัวผมเองเนี่ยนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะคุณก็จะไปหาใน YouTube อ่ะซึ่ง YouTube อ่ะมันลิงก์กับ Google ใช่ป่ะคือคน search ที่ Google เนี่ย YouTube เนี่ยถ้ามี keyword ที่มันตรงกันเนี่ยมันจะลิงก์ไปเลยนะฮะ TikTok คนก็ใช้เยอะคนก็ไป search หาข้อมูลในนั้นแต่ใน ไอ จี ใน Facebook คนคนจะไปหาอะไรครับผมว่าใน ไอ จี เนี่ยคนชอบเสพรูปสวยๆเนาะบางทีมันก็แบบไม่ใช่เป็นเรื่องเอ่อเรื่องความรู้อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ Facebook นี่ก็ปะปนกันนะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับทำคลิปสั้นออกมาแล้วก็ทำโพสต์ลงไปทุกแพลตฟอร์มคุณกำลังทำงานอย่างฉลาดหลายคนบอกโอ้ยแพลตฟอร์มเดียวก็ดูไม่ไหวแล้วนะทำแพลตฟอร์มเดียวไปก่อนก็ดีครับแต่ผมมองในมุมกลับกันว่าคือไหนๆคุณทำคลิปสั้นครั้งหนึ่งอ่ะผมการันตีเลยว่าคลิปสั้นที่คุณทำแค่สามสิบวิเนี่ยแรกๆคุณเวลาคุณทำคุณอาจจะเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำแต่เวลาคุณเก่งแล้วคุณอาจจะใช้เวลาน้อยลงเหลือสักสามสิบนาทีอะไรแบบนี้แต่ไหนๆคุณเสียสามสิบนาทีแล้วอ่ะคุณโพสต์เพิ่มที่อื่นอ่ะอีกเพิ่มอีกแพลตฟอร์มละสองนาทีได้ไหมใช่ป่ะสี่แพลตฟอร์มก็รวมกันเพิ่มไปอีกแปด แปดนาทีนะครับแต่มันทำให้คุณเข้าถึงคนได้มากแล้วก็ถ้าคนทำคลิปนะครับแนะนำว่าหน้าปกคลิปจะต้องเป็นรูปคือถ้าเป็นวิดีโอที่เรากำลังนั่งพูดเนี่ยคุณต้องดูเลยวิดีโอคุณชัดไหมแค่วิดีโอคุณไม่ชัดนะสมมติคุณใช้กล้องหน้าถ่ายนะคุณต้อง make sure ว่ากล้องหน้าที่ถ่ายเนี่ยมันมีแสงที่มากพอคือแสงที่ดีที่สุดแสงธรรมชาตินะฮะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็อาจจะต้องลงทุนซื้อไฟแล้วก็นอกจากภาพนะครับที่น่าดึงดูดก็จะต้องมีหัวข้อใช่ไหมครับคือบางทีถ้าคุณเป็นคนที่สวยมากคุณเป็นคนเซ็กซี่มากคุณเป็นคนกล้ามใหญ่มากคือมองด้วยตาแล้วเนี่ยไม่ต้องมีคำพูดอะไรเลยคุณมี <laughs> สะโพกดินระเบิด <laughs> คุณโชว์สมมติสมมตินะคนก็อยากเข้าไปคลิกแล้วเนี่ยอ่ะโอเคคุณไม่จำเป็นต้องมีพาดหัวก็ได้นะแต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยผมว่านะคุณจะต้องมีแบบแคปชั่นอ่ะผมให้ดูคนนี้ครับคนนี้เขาทำคลิปไว้ดีมากนะครับผู้ติดตามบน Facebook สามหมื่น กว่าคนนะชื่อคุณนิลุสนานีแนซีเนี่ยนะ <laughs> หกวิธีลดอาการติดหวานนะฮะเจ็ดเมนูอาหารเย็นสำหรับคนลดน้ำหนักเห็นไหมคนดูเป็นหมื่นๆบางบางคลิปมีคนดูเป็นแสนดูนะครับเนี่ยคุณไปดูเลยนะฮะใครที่ทำแบบเนี้ยคือคือทำให้ข้อความมันอ่านได้ง่ายๆแล้วก็สีแบบอ่ะคุณจะ copy เขาเลยก็ได้ผมว่านะข้อเก้านะครับใช้คอนเทนต์เอ้ยใช้ เอ ไอ นะครับในการช่วยคิดคอนเทนต์นี่บางคนบอกเฮ้ยเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะเราจะทำยังไงดีทุกคนครับเครื่องมือเนี่ยนะครับที่ชื่อ เอ ไอ เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะหลายคนคงเคยฟังประโยคที่ว่า เอ ไอ กำลังจะมาทำงานแทนมนุษย์ใช่ไหมและล่าสุดนะฮะหลากหลายคนที่ออกมาพูดประโยคเดียวกันแล้วผมเห็นด้วยผมบอกเขาพูดว่า เอ ไอ ไม่ได้กำลังมาแทนมนุษย์หรอกแต่ เอ ไอ เนี่ยกำลังจะมาแทนมนุษย์ที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นคือ เอ ไอ มันแทนมนุษย์ตรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่ามนุษย์ต้องต้องไปไปใช้งานมันอีกทีแต่ เอ ไอ จะมาแทนมนุษย์ที่ใช้ เอ ไอ ไม่นะครับอ่ะผมมีตัว เอ ไอ ตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับแล้วก็พวกเราก็ใช้สามารถใช้ได้ฟรีนะครับอ่ะเว็บนี้ครับอ่านว่าน่าจะเป็น Cloud นะครับหรือ Claude น่าจะเป็น Cloud นะครับ C L A U D E เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับเป็น เอ ไอ ที่เข้าใจภาษาไทยได้ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับคุณลองดูนะคุณเข้าไปในเว็บไซต์ cloud dot เอ ไอ นะครับแล้วโอเคคุณอาจจะสมัครอะไรเรียบร้อยอ่ะมันไม่เสียเงินนะครับคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยสมมติอย่างอย่างในเนี้ยผมพิมพ์เข้าไปว่าช่วยคิดหัวข้อคอนเทนต์ในการโพสต์ลง Facebook เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักสัก สิบ หัวข้อที่น่าสนใจแน่เห็นไหมครับอ่ะมัน list ออกมานะสิบอันอ่ะผมเอามาให้ดู ห้า อันนะครับมันก็บอกว่าผมจะแนะนำคอนเทนต์เกี่ยวกับลดน้ำหนักอ่ะหนึ่ง ห้าเมนูอาหารคลีนแคลต่ำอิ่มนานไม่หิวกลางดึก สอง เผยเคล็ดลับลดน้ำหนัก ห้า กิโลใน หนึ่ง เดือนแบบไม่โยโย่อ่ะก็ใช้ได้นะ สาม รู้ไว้ก่อนลดน้ำหนัก เจ็ด ความเชื่อผิดๆ สี่ สามสิบ นาทีต่อวันออกกำลังกายสำหรับคนเวลาน้อย ห้า กินอะไรดีแนะนำอาหารมื้อนะครับก่อนหลังออกกำลังกายคือคุณใช้ไปเลยแล้วยิ่งคุณเขียนให้ได้ละเอียดนะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณไม่ได้เขียนแค่สิ่งที่คุณต้องการคุณเขียนไปเลยคุณต้องการแบบหัวข้อที่มันดึงดูดคนอายุเท่าไหร่ต้องการจะทำให้รู้สึกแปลกใหม่ต้องการจะทำให้รู้สึกแบบเกี่ยวคนติดภายในประโยคที่มีคำศัพท์อยู่ไม่เกิน แปด คำแล้วให้ใส่อีโมจิด้วยมันทำได้นะคุณลองใช้ดูหรือยังนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะใช้ Chat จี พี ที นะครับแต่ Chat จี พี ที อาจจะเป็นตัวที่มันไม่ได้เข้าใจภาษาไทยได้ดีเท่าตัวนี้นะครับเท่าที่ผมเคยลองนะโอเคข้อสิบนะครับเอาจุดเด่นของเรามาโพสต์อ่าบางคนแบบไม่รู้จะโพสต์อะไรไม่รู้โพสต์เรื่องลดน้ำหนักเรื่องอะไรแบบมันเบื่อเอาเอาจุดเด่นของเรามาโพสต์เราทำอะไรล่ะเราทำอะไรเป็นงานเป็นงานหลักอย่างถ้าเราเป็นนักกายภาพอ่ะเราเอาเรื่องงานของเรามาโพสต์สิคือการเล่าเรื่องหรือแบบ storytelling เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคนก็จะอยากอ่าน storytelling นะครับง่ายๆเลยประกอบไปด้วยใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะ who what when why how ใช่ไหมครับคุณใส่ใส่ <laughs> เหมือนเติมแต่งประโยคอย่างเงี้ยนะครับลงไปนะครับเรามีอะไรดีนะครับเราทำอะไรได้ดีอ่ะเราทำอาหารเก่งเราเรื่องนั้นมาบอกนะครับมาโชว์นะครับมาช่วยให้คำปรึกษานะมาเล่าให้เกิดประโยชน์ สิบเอ็ด นะครับอ่าถ้าเราใช้ Facebook นะครับก็ลองดูว่า <coughs> เราไปอยู่ในกลุ่ม Facebook กลุ่มไหนบ้างกลุ่ม Facebook กลุ่มที่มันใหญ่ๆเนี่ยจะมีคนอยู่หลายหมื่นหลายแสนหรือเป็นล้านคนนะครับซึ่งบางโพสต์เนี่ยเวลาเราโพสต์ออกมาสมมติว่าเราโพสต์เกี่ยวกับเทคนิคการ ซักผ้าหมักฝรั่งแล้วกันนะครับเราก็โพสต์ลงไปใน Facebook หน้าเพจเราปกติใช่ป่ะแล้วเราก็เอาสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยนะครับไปโพสต์ในกลุ่มด้วยนะครับอย่างเช่นอ่าผมอันนี้กลุ่มตัวยกตัวอย่างนะครับใครอยู่ในกลุ่มงานบ้านที่รักเนี่ยโอ้กลุ่มกลุ่มนั้นก็จะมีคนเป็นล้านคนเลยไม่ว่าคุณคุณสามารถทำทำได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเอาโพสต์ของคุณเนี่ยแชร์ไปโดยตรงในนั้นเลยจะไปตั้งคำถามนะครับอะไรก็ได้เพื่ออะไรครับทำแบบนี้เพื่ออะไรคือถ้าคุณทำโปรไฟล์คุณให้ดีนะหมายถึงว่ารูปโปรไฟล์คุณสวยดูแล้วชัดเจนคุณเป็นคนที่โพสต์แล้วแบบเออคนได้ประโยชน์คือคนก็เห็นโพสต์คุณในกลุ่มปิดใช่ป่ะในกลุ่มที่แบบในกลุ่ม Facebook คนก็แบบเฮ้ยคนนี้แม่งเขียนดีว่ะเข้าไปดูโปรไฟล์มันหน่อยดีกว่าทำอะไรอ่าเห็นป่ะคือมันก็จะเป็นการขยายฐานนะครับผู้ติดตามขยายฐานคนรู้จักของเราออกไปนะครับแต่ต้องระวังอย่าไปโพสต์ที่มันไม่เกี่ยวข้องกันนะอย่างเช่นคุณไปโพสต์เรื่องลดน้ำหนักในกลุ่มงานบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะนะครับคราวนี้มาดูนะครับพฤติกรรมที่ทำให้เราโพสต์แล้วไม่ได้ผลนะครับหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะไม่ค่อยไปคอมเมนต์คนอื่นนะครับไม่ไปตอบเมนต์คนอื่นเวลามีคนมาคอมเมนต์เรานะครับในใต้โพสต์เราเนี่ยเออคุณดีจังเลยโน่นนี่นั่นแล้วคุณก็แบบเพื่อนคนนี้มันไม่สนใจหรอกโน่นนี่นั่นต่อให้คุณรู้ว่าเขาไม่สนใจคุณไปตอบเขาเถอะเพราะมันจะทำมันจะเป็นการดันโพสต์ของคุณขึ้นไปนะครับหรือเอ่อถ้าคุณไม่ตอบไม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้เพื่อนรู้สึกว่า เข้าถึงยากนะครับอย่างที่บอกนะแล้วก็บางทีการไปเม้นหรือไปตอบนะครับก็จะเป็นการเม้นแบบขอไปทีนะครับแบบสมมตินะคนนี้โพสต์รูปอาหารแล้วก็อาจจะแบบเออน่าอร่อยจังคือมันมันเฉยๆมากไงคุณจะต้องใส่ความจริงใจใส่รายละเอียดใส่ detail ลงไปนะครับเช่นเขาโพสต์รูปร้านกาแฟ <laughs> นะครับคุณอาจจะบอกว่าโอ้เฮ้ยร้านกาแฟแทนที่จะบอกว่าบรรยากาศดีคุณอาจจะบอกเฮ้ยร้านกาแฟมีแมวให้เล่นแบบนี้ด้วยเหรอแถวไหนครับเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับคืออ่ามันจะต้องมี detail นะแล้วก็ถ้าใช้ให้ดีจะต้องใส่ประโยคคำถามไว้ท้ายคอมเมนต์เพื่อให้เขากลับมาตอบโต้กับเรานะครับเอ่อบางคนบอกว่าแต่การไปคอมเมนต์คนที่แบบเราเพิ่งเพิ่งแบบเพิ่ง add มาได้ สองสาม อาทิตย์คือคือถ้าถ้าเพิ่ง add เลยเนี่ยผมไม่แนะนำให้คอมเมนต์นะแต่ถ้าแต่ถ้า add กันมาแล้ว สองสาม อาทิตย์กดไลค์กันไปกดไลค์กันมาแล้วเนี่ยคุณเริ่มไปคอมเมนต์ได้ละแต่คนบางคนจะบอกว่าคือแต่เราไม่ กลัวเขามองไม่ดีอ่ะเพราะว่าปกติแล้วเราไม่ไม่ไม่ทักคนแปลกหน้าคุณรู้อะไรไหมครับคนปกติทั่วไปก็ไม่ทักคนแปลกหน้าแต่คุณลองถามตัวเองดิในสังคมอ่ะคนส่วนใหญ่เป็นคนสำเร็จหรือคนปกติทั่วไปละถ้าคุณอยากเป็นคนสำเร็จที่มากกว่าคนปกติคุณก็ต้องทำอะไรที่มันมากกว่าคนปกติหรือเปล่าถูกไหมในเชิงสร้างสรรค์หน้าหมายถึงนะครับข้อสามนะครับไม่ใช้แฮชแท็กนะครับการใช้ใช้แฮชแท็กโดยเฉพาะยิ่งใน ไอ จี นะครับเป็นสิ่งที่สมควรทำมากเพราะว่าแฮชแท็กเนี่ยอันที่หนึ่งคือจะทำให้โพสต์ของเราเนี่ยมันเหมือนกับจัด category แล้วก็เวลาคนอยากจะดูเกี่ยวกับสิ่งที่มันใกล้เคียงกับโพสต์นั้นเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราแฮชแท็กคำว่าแม่หลังคลอดแฮชแท็กคำว่าลดเซลลูไลท์สมมตินะแฮชแท็กคำว่ากระติกน้ำแฮชแท็กคำว่าอะไรก็ได้ที่มันแบบไม่ได้เป็นคำยาวเป็นพืชมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คนเข้ามาค้นหาสิ่งสิ่งนั้นได้เจอนะครับสมมติว่าเราเราทำเอ่อเราทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการ ไอ เอฟ ได้ดีมากเลยเราอาจจะ hashtag intermittent fasting อะไรแบบนี้นะครับซึ่งการใช้แฮชแท็กเนี่ยมันมีสองประเด็นด้วยกันหนึ่งคือทำให้เหมือนกับคนเข้ามาค้นหาเวลาคนพิมพ์ค้นหาครับก็จะเจอจากแฮชแท็กนั้นใช่ป่ะอันหนึ่งอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของการทำให้เป็นการเน้นนะครับเป็นการเน้นคือไม่เน้นไม่เน้นให้คนเจอค้นหาแต่ว่าเป็นการเน้นคำพูดแทนเราเขียน paragraph ยาวเนี่ยเราอาจจะแบบมีแฮชแท็กหนึ่งว่าใครอยากผอมยกมือขึ้นได้นะอะไรแบบนี้นะครับเพื่อทำให้คนเห็นว่าเอ้ยเราต้องการเน้นตรงนี้นะครับแล้วก็พฤติกรรมที่ทำให้เราโพสต์ไม่ได้ผลก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ทำอ่ะสุดท้ายนะครับแล้วโพสต์แบบไหนที่ไม่ค่อยได้ผลนะก่อนที่เราจะไปแชร์ไปฟังเพื่อนนะครับมาแชร์ให้ฟังมีโพสต์หลายๆคนคงกำลังโพสต์อยู่นะผมเห็นหลายๆคนกำลังโพสต์อยู่นะครับแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ค่อยเกิดเนื้องานเนาะนะครับเออแล้วทำไมมันมันถึงไม่ได้ผลล่ะอ่ะก็อย่างแรกนะครับเพราะว่าคือต้องบอกงี้ครับว่าโพสต์ที่โพสต์ไม่ค่อยได้ผลเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างนะแต่ว่าหลักๆเลยคือไม่มีคุณภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นก็เป็นการโพสต์ที่เอารูปที่คนอื่นโพสต์มาแล้วอ่ะไปโพสต์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับหรือไปเอาแคปชั่นที่เหมือนเป๊ะเลยเนี่ยไม่ได้แก้อะไรเลยเนี่ยมาโพสต์อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโพสต์คุณภาพต่ำเพราะมันเป็นเหมือนกับการไปก๊อปปี้คนอื่นครับคือคุณก๊อปปี้ก๊อปได้แต่มันต้องก๊อปแล้วมันต้องมีใส่ลูกเล่นน่ะนึกออกไหมใส่ความเป็นตัวเราเองใส่ภาษาของเราลงไปนะครับสองนะครับโพสต์ที่ไม่ค่อยได้ผลคือเพราะคุณโพสต์ขายเยอะเกินไปในจำนวนโพสต์เนี่ยคุณลองไปดูนะล่าสุดเดี๋ยวสิบโพสต์ย้อนหลังของคุณเนี่ยนะครับทุกโพสต์คุณเหมือนกับพยายามขายของทุกโพสต์เลยหรือเปล่าปรับใหม่ก็คือ แแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการที่คุณให้ประโยชน์คนคนเสพให้ประโยชน์ follower อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่จะแบบขายอาหารเสริมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ใช่ว่าแบบทุกโพสต์เอออาหารเสริมตัวนี้ดียังไงโน่นนี่นั่นคือมันต้องเป็นโพสต์ที่แบบเออนะเราอ่อนเพลียร่างกายมันสาเหตุอาจจะเกิดได้จากหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งในนั้นก็คือการขาดโปรตีนอะไรแบบนี้นะครับว่าวิธีการเลือกโปรตีนที่กินแล้วไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็โพสต์แบบไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาซื้อในโพสต์นั้นน่ะแปดในสิบโพสต์ทำอย่างนั้นไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็คล้ายๆกับอันที่หนึ่งเนาะใช้รูปเก่าที่เคยโพสต์ไปแล้วมาโพสต์ซ้ำๆอีกอันนึงนะฮะที่ไม่ค่อยได้ผลก็คือว่าเรามีการใส่ลิงก์ภายนอกไว้ในโพสต์หลักครับอย่างเช่นใส่ลิงก์ YouTube ไว้ในโพสต์ Facebook ของเราแนะนำว่าไปใส่ในคอมเมนต์ดีกว่านะครับเอ่อคือคล้ายๆกับว่าแต่ละแพลตฟอร์มเขาไม่ค่อยอยากให้ดึงดูดลูกค้าของเขาไปในแพลตฟอร์มอื่นครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับถ้าเป็นใน Facebook เนาะมันจะสามารถสามารถที่จะเรียกแขกโดยการใส่ at sign แล้วก็ไฮไลท์นะฮะ at sign แล้วก็ผู้ติดตามได้ใช่ป่ะแต่บางทีเนี่ยทุกโพสต์ของเราเนี่ยนะครับถ้าเราใส่แบบเรียกผู้ติดตามทุกอันเลย สมมติว่าผมเป็นผู้ผมผมมีผู้ติดตามอยู่ห้าร้อยคนอย่างเงี้ยทุกโพสต์ที่ผมโพสต์เนี่ยผมโพสต์แล้ว add ผู้ติดตามทุกอันเนี่ยถ้าถ้าสมมติว่านายกอไก่เนี่ยเป็นผู้ติดตามผมคือเขาอาจจะรำคาญก็ได้นะแบบอะไรวะกูกับมึงเป็นเพื่อนกันก็จริงอะแต่มึงไม่ต้องเรียกกูคือมันจะขึ้นมาทุกเขาเรียกมันจะขึ้นที่แจ้งเตือนของเขาครับนะฮะมันเราก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะครับหลักการในการทำทำการตลาดกับผู้คนเนี่ยคือนึกถึงใจเขาใจเรานะครับอย่างเดียวอย่ามองแค่มุมที่เราเออเป็นเป็นผู้ทำการตลาดอย่างเดียวแต่ให้มองมุมผู้บริโภคด้วยอ่ะแล้วก็สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะครับก็คือการสแปมคืออะไรการสแปมคือคุณทักคนไปรัวๆแต่ไม่มีสายสัมพันธ์กันเลยไม่เคยเจอไม่เคยคุยกันมาก่อนแต่ทักไปสวัสดีครับผมชื่อนี้ชื่อนี้ผมทำการลดลดน้ำหนักอยู่นะครับถ้าคุณสนใจทักผมมาได้ไอ้แบบนี้นอกจากไม่ work แล้วนะครับยังผิดจรรยาบรรณของธุรกิจแอมเวย์ด้วยนะเพราะมันเป็นการไปรบกวนคนอื่นนะครับไม่ควรทำนะครับที่ถูกต้องคือต้องพัฒนาสายสัมพันธ์ขึ้นมานะครับแล้วมันจะเป็นการทำน้อยแต่ได้เยอะมากกว่าการที่คุณแบบโอ้ส่งสแปมไปเลยทีเดียวร้อยคนนะมันไม่ได้ผลหรอก